สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ประจำวันศุกร์ที่ 5 มกราคม 2567 ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่จังหวัดอิชิกาวะประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 และเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ชนกับเครื่องบินของหน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นที่ท่าอากาศยานฮาเนดะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2567 สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นกรุงโตเกียวหม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้เกิดภัยพิบัติขึ้นถึง2ครั้งในญี่ปุ่นช่วงเทศกาลปีใหม่ภัยพิบัติที่อิชิกาวะนั้นเป็นแผ่นดินไหวและสึนามิที่รุนแรงที่สุดของญี่ปุ่นในรอบทศวรรษที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยยังไม่นับรวมผู้สูญหายภายใต้ซากปรักหักพังของอาคารและบ้านเรือนเหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงความเสียหายอันแสนสาหัสจากภัยพิบัติที่ฟุกุชิมะเมื่อ 12 ปีก่อนและทำให้ประวันวิตกในความไม่แน่นอนว่าภัยแผ่นดินไหวนั้นจะอุบัติขึ้นอีกเมื่อใดก็ได้ สำหรับเหตุการณ์เครื่องบินชนกันที่สนามบินฮาเนดะนั้นเราขอร่วมกับประชาชนชาวญี่ปุ่นในการไว้อาลัยเจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งที่เสียชีวิตและครั้งนี้เราก็ได้เห็นคุณค่าและประสิทธิภาพของมาตรการรักษาชีวิตที่ทำให้ผู้โดยสารทั้งหมดสามารถหนีออกจากกลองเพลิงเครื่องบินโดยสารได้อย่างปลอดภัย ในนามของประชาชนชาวไทยขออธิษฐานส่งกำลังใจมายังประชาชนชาวญี่ปุ่นในยามเศร้าสลดทุกข์ใจและหม่อมฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ทั้งสองนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 8:46 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีทรงเปิดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี 2567 ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมแก่เกษตรกรไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดโคนมอาชีพพระราชทานทำให้เกษตรกรมีอาชีพและรายได้อย่างมั่นคงโอกาสนี้พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านกิจการโคนมและอุตสาหกรรมนมและพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้แทนสหกรณ์โคนมที่ชนะเลิศการประกวดสหกรณ์โคนมดีเด่นและผู้ชนะเลิศการประกวดโค โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนวัตกรรมอุตสาหกรรมโคนมไทยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างวันที่ 5-14 มกราคม 2567 เพื่อให้เกษตรกรผู้ประกอบการแลกเปลี่ยนความรู้การเลี้ยงการผลิตและเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่รวมถึงความก้าวหน้าวิทยาการด้านการเลี้ยงโคนมและอุตสาหกรรมโคนมของประเทศมีกิจกรรมทั้งนิทรรศการวิชาการงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมโคนมไทยรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่น ระดับพันธุกรรมโคนมด้วยเทคโนโลยีการผลิตโคหลอดแก้วและการย้ายฝากตัวอ่อนสามารถเก็บพันธุกรรมโคนมด้านการให้ผลผลิตน้ำนมสูงและสร้างเป็นโคนมรุ่นต่อไปที่ให้ลักษณะพันธุกรรมที่ดีด้านการให้ผลผลิตและคุณภาพน้ำนมผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์สู่ครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยที่มีเบาหวานใช้น้ำนมโคและข้าวเป็นส่วนประกอบหลักใช้บริโภคทดแทนมื้ออาหารเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมและแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขของประเทศการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมไทยเซียนแดรี่เพื่อใช้บริหารจัดการฟาร์มวิเคราะห์ปริมาณน้ำนมปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตและโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์นมน้ำเหลืองชนิดผงด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนซึ่งจากการวิจัยพบว่าโคลอสตรุมในน้ำนมวัวให้คุณค่าทางอาหารมากจึงนำมาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนอกจากนี้ยังมีการสัมมนาทางวิชาการการออกร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กอาหารสัตว์และสินค้าต่างๆ เวลา 17:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาอาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2567 ของมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิอุทกพัฒน์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มที่ระลึกและพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้แทนเยาวชนพี่นำน้องรักน้ำจากโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูลจังหวัดสระบุรีและโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมจังหวัดลำปาง นับแต่ก่อตั้งมูลนิธิอุทกพัฒน์ในปี 2555 จนถึงปัจจุบันได้ดำเนินงานร่วมกับทุกภาคส่วนบริหารจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเห็นความสำเร็จของการบริหารจัดการทรัพยากรดินน้ำป่าพลังงานอาชีพและกองทุนชุมชนโดยปี 2566 ชุมชนสามารถบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งได้กว่า 19,000 ครัวเรือน รวมพื้นที่กว่า 49,800 ไร่ ลดรายจ่ายในครัวเรือน และมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งสร้างตัวอย่างการดำเนินงานไม้ 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างใน 26 ชุมชน รวม 31,333 ไร่ รวม 31,335 ไร่ ช่วยรับประหยัดค่าชดเชยความเสียหายได้ถึง 7,900 ล้านบาท นอกจากนี้ยังเกิดพื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จ เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริเพิ่มขึ้น 2 แห่ง รวมเป็น 28 แห่ง ได้แก่ชุมชนบ้านดงผาปูน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ซึ่งเดิมประสบปัญหาน้ำหลากน้ำแล้ง เนื่องจากไม่มีแหล่งกักเก็บ และขาดการบริหารจัดการน้ำเมื่อชุมชนให้ความสำคัญจึงร่วมกันดูแลพื้นที่ป่าชุมชน ที่เป็นทั้งแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร ต้นกำเนิดของอาชีพรายได้ โดยมีข้อตกลงดูแลรักษาป่าร่วมกัน ระบบนิเวศของป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ไม่เกิดไฟป่า ยังขยายเนื้อที่ป่าชุมชนจาก 800 ไร่ เป็น 1,800 ไร่ จนทำให้ชุมชนเป็นต้นแบบของการฟื้นฟูเขาหัวโล้น ที่ปรับเปลี่ยนมาปลูกไม้ 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง และทำวนเกษตร เกิดผลผลิตที่หลากหลาย เกิดการรวมกลุ่มอาชีพ ส่วนชุมชนบ้านร้องแงอำเภอปัวจังหวัดน่าน ประสบปัญหาน้ำหลากน้ำแล้ง ชุมชนใช้กฎมังรายศาสตร์ในการจัดสรรน้ำผ่านแต่ตาง ส่งน้ำผ่านนาขั้นบันไดและลำเหมือง และเรียนรู้การบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนำแผนที่น้ำผังน้ำมาวิเคราะห์ปรับปรุงบำรุงรักษาลำเหมืองและฝาย สามารถแบ่งสรรปันน้ำไปยัง3ตำบลข้างเคียงทำให้ตั้งแต่ปี 2555 น้ำไม่หลากเข้าทั่วหมู่บ้าน มีน้ำทำการเกษตรตลอดปี ชุมชนมีคุณภาพชีวิตดี ผลการดำเนินงานของมูลนิธิอุทกพัฒน์เกิดจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน สถาบันการศึกษารวม 46 แห่ง ที่ร่วมกันดำเนินงานเพื่อให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง ด้านทรัพยากรดินน้ำป่าและพลังงาน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดตราดและจันทบุรี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 100 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดณฐานปฏิบัติการบ้านมะม่วงอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรับผิดชอบในการป้องกันชายแดนทั้งทางบกและทางทะเลพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดรวมทั้งมีหน้าที่ในการให้ความคุ้มครองเรือประมงในน่านน้ำไทยและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการป้องกันไม่ให้เรือประมงไทยล้ำเขตน่านน้ำกัมพูชาตามระยะทางตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและตราดมีระยะทางประมาณ 250 กิโลเมตร จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการนารายสังหารอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 100 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่อย่างหาที่สุดมิได้
พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ